ผมนิวัฒน์บุปผามาโลนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของ บริษัท Quality Group นะครับ ก็ทำเกี่ยวกับเป็นโรงงานแปรรูปพลาสติกอะคริลิกนะครับ พลาสติกใสๆมาดัดพับทำเป็น display ต่างๆ ไฟไหม้ อันนี้ได้รับผลกระทบสาหัสเลยครับ ก็แทบล้มละลาย ก็ไม่ได้เริ่มธุรกิจจากศูนย์แล้วฮะ เริ่มธุรกิจจากติดลบแล้วครับ ผมใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีในการกลับมาเริ่มต้นมีโรงงานอีกครั้งหนึ่ง ก็วางตำแหน่งของธุรกิจเราเนี่ยเป็นธุรกิจเพื่อสังคม คือเวลามาทำธุรกิจต่างๆ คนในชุมชนอาจจะไม่ชอบให้มีโรงงานมาอยู่ในชุมชน แต่เราพลิกวิกฤตเป็นโอกาส คือเรามีโรงงานในชุมชนแล้วเนี่ยเราก็ดึงคนในชุมชนเนี่ยให้มีรายได้เสริม เวลามีงานเข้ามาเยอะเนี่ยรายได้ก็กระจายให้กับชุมชน แล้วก็เราสามารถที่จะมีบุคลากรมาผลิตงานให้เราได้จำนวนมากๆ แล้วก็ผลิตงานได้จำนวนมากได้ทันครับ
แต่เขามาเรียนรู้ธุรกิจเราโน้ตฮาวเราเนี่ยเขาเปิดแข่งกับเราทำไงพี่
เรามองว่าเราเราเป็นผู้ให้ในเมื่อเราทำเป็นธุรกิจเพื่อสังคมแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ให้ เพราะว่าช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยบางท่านก็ตกงานบางท่านไม่มีรายได้เลย เรารู้สึกว่าในเมื่องานเข้ามาเยอะเนี่ยเราก็เป็นผู้ให้ให้เขามีงานให้เขามีรายได้ เราก็รู้สึกว่าเราอยู่ร่วมกับสังคมเขาได้มีความสุขครับ
อะไรทำให้พี่คิดเงี้ยซึ่งแตกต่างจากคนอื่นเหมือนกันนะ
mindset ของแต่ละคนนะฮะคือเราก็มองว่าถ้าเราทำงานร่วมกับคนในชุมชนสังคม แล้วเราเป็นผู้ให้เนี่ยแน่นอนว่าทางสังคมในชุมชนก็ต้องให้เรา เราก็มองว่าถ้าเรากับชุมชนเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันน่าจะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ครับต้องจ่ายตังค์คนละกี่บาทได้แล้วฮะแล้วรู้สึกไงรู้สึกไงได้มาเจออะไรใหม่
ก็ดีครับผมก็จะได้ทำและอยู่ใกล้บ้านด้วย
ทางคนที่ว่าเขาให้โอกาสแบบเราอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะว่าอยู่ใกล้บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ๋อ อ๋อ
คือเราก็มาลองลองทำชอบก็
ไม่ต้องเสียค่าเดินทางเป็นคนบ้านเรารู้สึกไงพี่ให้คนในแถวบ้านนี่
<chuckles> อันนี้เราได้เยอะด้วย <chuckles>
คือเราเราเหมือนได้ช่วยเขานะฮะ แล้วก็เห็นเขามีรอยยิ้มช่วงโควิด คือเขาเขาไม่มีรายได้เลยนะฮะสองสามเดือนเขามาสมัครงานกับเรา เห็นเขามีรอยยิ้มเขามีรายได้ เขาดูแลครอบครัวเขาได้ เราก็มีความสุขครับ
ครับนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆนะฮะอยากจะช่วยชุมชนท่านต้องการสั่งอะคริลิกนะฮะมาที่ Quality Acrylic
Quality Acrylic ครับ
Quality Acrylic ก็สั่งเข้ามาจะได้คนแถวนี้ได้มีงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นขอกำลังใจขอความมั่นใจเพื่อนๆก้องสตอรี่หน่อยครับ
ใช่ครับ คนที่ประสบปัญหาช่วงโควิดนะครับ เราก็อย่าอย่าท้อแท้นะครับ เราก็พยายามหาโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ใครที่ไม่เคยทำออนไลน์ ก็ต้องฝึกทำออนไลน์ ต้องปรับเปลี่ยนปรับตัวอยู่ตลอดเวลา
ครับแล้วเรานะฮะ
ในเมื่อสมาพันธ์ณวันนี้เนี่ยเราได้ มีประธานคนใหม่ ขอเสียงตบมือพร้อมๆกันสักครั้งหนึ่ง
หนึ่งถึงที่ผมได้ทำเนี่ย คือผมมองว่ามันเป็นการพัฒนาตัวเอง แล้วผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ที่ เห็นเราทำงานนะฮะแล้วมอบหมายงานให้เรารับผิดชอบเนี่ย ผมก็เชื่อว่าผู้ใหญ่ก็คงเห็นอะไรในตัวเรา ฉะนั้นมันเป็นการ challenge ตัวเอง เป็นการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ ถ้าสิ่งที่เราทำเนี่ยได้ประโยชน์กับท่านอื่นด้วย สำคัญที่สุดก็ต้องได้ประโยชน์กับตัวเราด้วยนะฮะ ผมก็เชื่อว่า
นิวัฒน์เนี่ยเปรียบเสมือนเขาเป็นเด็กเกิดที่นี่นะครับ เป็นเด็กเกิดที่นี่แล้วเขาก็มาศึกษาผมว่า เออพ่อเรามาทำสมุนไพร เพื่อสุขภาพของของชุมชนดีไหม
มีชาวบ้านจุดประกายอยู่ท่านหนึ่งนะบอกว่านิวัฒน์ หลังจากที่ช่วยพัฒนาการศึกษาแล้วเนี่ย ขอให้ช่วยพัฒนาชุมชนได้ไหมนะครับ เราก็เลย รวบรวมข้อมูลนะครับทำแบบสำรวจว่าชาวบ้านเนี่ย ต้องการอาชีพ เขาอยากทำอะไรได้ข้อสรุปมาก็คือชาวบ้านอยากที่จะมีอาชีพเสริม
เป็นผู้ใหญ่หมู่บ้านหนองหิน หมู่บ้านที่เราจะนำร่องที่จะเป็นหมู่บ้านสมุนไพรแล้วก็เป็น คนที่มีส่วนร่วมอย่างมากที่จะทำให้เป็นหมู่บ้านสมุนไพรเป็นผู้ ขอสัมภาษณ์หน่อยว่า ทำอะไรกัน
อ๋อวันนี้เราจะมา อ่าชวนชาวบ้านมาช่วยกันปลูกพืชสมุน ใช้ประโยชน์ของหมู่บ้าน ครับ ก็ วันนี้ทางวัดก็ได้ อนุเคราะห์นำพันธุ์มา สนับสนุนให้กับหมู่บ้านเรานะครับวันนี้ก็ชวนพี่น้องชุมชนเราได้มาร่วมกันปลูกพืชสมุนไพร ของชุมชนต่อไป
ครับครับ